ค่ายรถจีนยกทัพ อี วี ถล่มไทย หากไม่ปรับตัวผู้ผลิตชิ้นส่วนไทยอาจถูกกินรวบได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังสวัสดีครับผมเบลนะครับที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ก็วันนี้นะเราจะมาคุยถึงประเด็นรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราโดยเฉพาะค่ายรถจีนที่กำลังเข้ามามีบทบาทนะครับ ก่อนเข้าไปชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยเราจะไป ห้าแสน ซับด้วยกัน ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นว่ามีค่ายนั้นค่ายนี้เข้ามาซะส่วนใหญ่นะครับ และค่ายที่เราต้องบอกว่าราคาคนทั่วไปหรือคนส่วนใหญ่เข้าถึงได้แน่นอนครับ ก็คือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนี่เองนะฮะจะอยู่ประมาณช่วงแสนปลายๆนะฮะหลักล้านต้นๆ แต่ทีนี้การเข้ามาของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่ามันก็เลยทำให้เกมอุตสาหกรรมหรือรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปอย่างที่เรารู้ว่า ห้าสิบหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยรถยนต์บ้านเราเติบโตมากนะครับจากค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นเนาะปีนะครับแต่พอวันนี้เรามาพูดถึงว่าทางเลือกของรถยนต์ไฟฟ้าใหม่กับว่าค่ายญี่ปุ่นเดิมเนี่ยก็ยังขยับตัวค่อนข้างช้ากลายเป็นว่าค่ายรถยนต์จีนวันนี้เข้ามามีบทบาทแทนสำหรับวันนี้นะฮะผมไม่ได้ชวนมาคุยคนเดียวนะผมมาคุยกับผู้รู้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นพี่คร่ำหวอดอยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะครับขอเชิญพี่แจ็คนะครับปริพัฒน์บุรณศิลป์นะครับสวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับเบลครับ
เอาประเด็นแรกก่อนก็ได้พี่เรื่องของอ่าเรามีรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นขับเคลื่อนช้าพี่มองยังไงบ้างครับพี่
อันแรกเลยเนี่ยการที่มีรถจีนเข้ามาที่มีคุณภาพพอรับได้ครับราคาจับได้จับได้เนี่ย
ราคาจับต้องได้ครับ
มีข้อดีของมันนะครับนี่เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีเพราะว่าอย่างน้อย
อ่ามันทำให้การตื่นตัวมากขึ้นนะพี่เนาะ
ใช่ครับแต่ถามก็คือว่าเรื่องดีตรงนี้เนี่ยเราควรจะมองว่าเออเราใช้ประโยชน์กับมันเนี่ยแค่ไหนพอนั่นหมายความว่าประโยชน์ที่ได้จากการมีรถยนต์จีนมาทั้งคันในราคาเหมาะสมเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ในช่วงแรกซึ่งซึ่งมันทำให้เกิดการเคลื่อนตัวแต่การเคลื่อนตัวนี้เราต้องบริหารถ้าเราจะสรุปเนี่ยมีสามประเด็นที่เราควรจะคิดถึงประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าเพื่อจะรักษางานเพื่อจะรักษาบทบาทของเราให้เราไปต่อได้ในอุตสาหกรรมนี้เราจะทำยังไงให้ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่อยู่ในบ้านเราสิบแปดบริษัทให้เขาเนี่ยเปลี่ยนให้เป็นผลิตรถไฟฟ้าได้ในเรื่องนี้มันมีทางเลือกหลายทางเลือกตัวอย่างเช่นบริษัทใหญ่เนี่ยที่เคลื่อนตัวช้าแต่เขามี
ครับ ครับ อา พี่
joint venture ทั่วโลกเป็นไปได้ไหมว่าถึงเวลาที่
ครับ อา
joint venture ในประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนแทนเขาครับตัวอย่างอันนี้มีว่าค่ายรถของบริษัทญี่ปุ่นที่ไปผลิตในอังกฤษเนี่ยประกาศตัวออกมาเลยว่าจะไม่ผลิตรถน้ำมันแล้วภายในปี
อืม ครับ ครับ
X บริษัทแม่ในญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ขยับตัวและขยับตัวช้าแต่ joint venture ในอังกฤษเนี่ยประกาศตัวเลยว่าขยับขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นี้เป็นยุทธศาสตร์ที่เราต้องมองว่า
อืม ครับ
ระหว่างที่บริษัทแม่เขายังยังมีอุปสรรคยังมีเงื่อนไขที่เขาก็ต้องเดินต่อเนี่ยเราทำตัวเป็นทางเลือกที่ดีของเขาเราเดินต่อได้ไหมเราเดินก่อนได้ไหมในบางส่วนเราเป็นกลไกในการขยับก่อนเพื่อนเราในอดีตเนี่ยเราก็มีการทำแบบนั้นอยู่อยู่บ้างแล้ว
ครับ อา ครับ
รถยนต์บางรุ่นเนี่ยมันถูกพัฒนามันถูกกระตุ้นจากบ้านเราเป็นรถกระบะนะครับรถเอส
อา ๆ ๆ
ยู วี บางส่วนสำนักงานใหญ่ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ตระหนักเรื่องนี้แล้วผมเชื่อว่าการขับเคลื่อนมันเกิดแล้วอันนั้นโจทย์ที่หนึ่งโจทย์ที่สองคือผู้เล่นรายใหม่โดยเฉพาะผู้เล่นจากประเทศจีนที่เขาเลือกเรา
อาค่ายรถยนต์จีนที่กำลังเข้ามา แล้ว
เป็นเรื่องดีเช่นเดียวกันนะครับที่ไม่ว่าจะเข้ามาแบบเทคโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องดีแต่เราต้องเข้าใจบริบทของเขานะครับประเทศเขาใหญ่ผู้ประกอบการเขาเยอะเขามี
ครับ ครับ อา
supply เหลือเขาผลิตได้ถูกฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่เกินการคาดหวังว่าเวลาจีนไปที่ไหนเนี่ยบางทีเขาไปกันทั้งกองทัพเขามาทั้ง supply chain
ใช่ แล้วถ้าเขาไปทั้ง
นะครับ
ซัปพลายเชน อย่างงี้ คนเราที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนอะ อะ อย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าสมมุติเขามา อย่างวันนี้ ใช่ เขาอาจจะเริ่มแหย่ขามานำเข้าทั้งคัน ทีนี้เขาบอกอาจจะลดต้นทุนผลิตมา แต่บ้านเราแม่งเทคโนโลยีในการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไฟฟ้ายังผลิตไม่ได้ เขายกมาทั้งยวง อย่างงี้ บ้านเราก็เป็นแค่แรงงานเอง
เราเราต้องไม่ปล่อยให้มันไปถึงภาพนั้นอันแรกเลยเนี่ยเราต้องรู้ว่าจะไม่ให้ภาพนี้เกิดเนี่ยมีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งถ้าเทียบกับค่ายญี่ปุ่นผมอยากย้ำนะครับบริษัทผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยมีส่วนอย่างมากที่สร้างความเจริญสร้างเศรษฐกิจให้เราโตอันหนึ่งที่ที่เราเรียนรู้จากการจากการที่ญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเราเนี่ยนโยบายของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลือก
ครับ ครับ
local supplier เนี่ยทำงานร่วมกับเขาครับทำงานร่วมกับเขา
อาใช่ใช่ครับ
นะครับบริษัทของค่ายยุโรปก็เป็นลักษณะแบบนั้นกับจีนเนี่ยมันอาจจะต้องคิดลึกกว่านั้นเพราะจีนเองเนี่ยขนาดเขาใหญ่คนเขาเยอะ
ครับ อืม
เขามีเงื่อนไขเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแรงจูงใจสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาเขาเห็นประโยชน์เราไม่เช่นนั้นนะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันจะเกิดกรณีที่เขามาทั้งกองทัพแล้วก็ไม่ต้องการการทำ
อืม ครับ
joint venture กับผู้ประกอบการไทย
ครับ
ถ้าถ้าไม่ทำอะไรเลยไม่ปรับเนี่ยมันคือหายนะเขามากินแค่ความต้องการในประเทศเป็น domestic demand เขามาใช้เราใช้ image ประเทศไทยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเราที่มีกับตะวันตกส่งออกไปคือเขาหนีไอ้
อืม อืม
trade war เนี่ยมาที่บ้านเรานะครับแล้วก็
ครับ
know how ก็ไม่ได้ถ่ายทอดมาใช้แรงงานของเรานั่นเอง
อา วันเนี้ยเรามีความพร้อมด้านบุคลากร
ครับ
องค์ความรู้ขนาดไหนที่เราจะไปผลิตชิ้นส่วน
ก่อนที่ไปดูประเทศไทยเนี่ยเราไปดูเพื่อนบ้านเราก่อนว่าเขาใช้สูตรไหน
ครับ
อันนี้มันมีอยู่มันอยู่สามสูตรที่ใช้สูตรที่หนึ่งคือใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสูตรนี้อินโดนีเซียใช้มีนิกเกิลซึ่งนิกเกิลเนี่ยเป็นธาตุที่แพงที่สุดที่ใช้ในแบตเตอรี่เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียเนี่ยใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะเขาก็เปลี่ยนจากการส่งออกเนี่ยมาเป็นการไม่ส่งออก
ครับ อา ใช่ ฟ้า ครับมาผลิตในประเทศ
โดยตรงแต่ดึงให้คนไปผลิตแบตเตอรี่ที่ประเทศเขาเขาวางตำแหน่งประเทศเขาเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่มีแบตเตอรี่เป็นอำนาจต่อรองโดยเขาดึงค่ายเกาหลีเนี่ยไป
อืม ครับ
สูตรที่สองไปดูสิงคโปร์สิงคโปร์เขาตระหนักว่ามันเป็น
ครับ ครับ
megatrend มันเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกเลยเขาเขาต้องอยู่ในอุตสาหกรรมนี้หรือเข้ามากลับเข้ามาให้ได้เขามาวิเคราะห์ว่าที่มันแพงที่สุดในรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือสามองค์ประกอบแบตเตอรี่มอเตอร์ power electronics สิงคโปร์มีมีเทคโนโลยีของแบตเตอรี่แต่ไม่มี raw material แต่สิ่งที่เขาตระหนักก็คือมันมีคอขวดอยู่ชิ้นหนึ่ง พวกองค์ประกอบหนึ่งที่เราเรียกว่า power electronic นะครับ power electronic สิงคโปร์ก็อ่านตรงนี้ออก
ครับ
เขา position ตัวเอง
อืม
power electronic
อา
โดย power electronic เนี่ยโดยเฉพาะ inverter เนี่ยผลิตกันจริงๆ ไม่กี่บริษัทมันเป็นมันจะเป็นเทคโนโลยีที่ยังอยู่เฉพาะไม่กี่บริษัทมีสาม
ครับ อืม ๆ
บริษัทที่ผลิต power electronic หรือกลุ่ม inverter ที่เป็น high voltage เนี่ยทั่วโลกนะครับ
ครับ
ทั้งสามบริษัทเนี่ยมีฐานการวิจัยฐานการผลิตอยู่ในสิงคโปร์แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ทำตัวเป็นแหล่งผลิต
โอ้
power electronic ทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกเขาชนะเรื่องเดียวพอ
อาครับ
เพราะทุกคันมันต้องมันต้องใช้พวกนี้นะ
ครับ ครับแล้วทีนี้ผมถามนิดหนึ่งพี่ เพราะว่าโครงสร้าง structure ของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ส่วนที่มันมี value ก็คือแบตเตอรี่ มอเตอร์ แล้วก็ power electronics อ่ะ วันนี้อินโดนีเซียรู้แผนตัวเองแล้ว อ่ะ ทำแบตเตอรี่ สิงคโปร์ก็เอา power electronics ไปแล้ว แล้วเราล่ะพี่ เราเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์สันดาปมาก่อน แล้ววันนี้เราจะยังไงพี่
สามชิ้นนั้นเนี่ยที่เกิดที่คุณเวลพูดถึงเราทำไม่ได้เลยเราไม่มีโน้ตฮาว
เออ
และเราก็ไม่มี demand นั้นอันหนึ่งที่เราต้องทำคู่ขนานพวกนี้นอกจากการชักชวนให้เพื่อนของเราที่เขาอยู่บ้านเราแล้วเปลี่ยนไปเป็นยานยนต์ไฟฟ้า
อ้าวแล้ว
เพราะว่าเพื่อนของเราที่อยู่เนี่ยเขาลงทุนในบ้านเราแล้วมี joint venture กับผู้ประกอบการชิ้นส่วนแล้ว ถ้าเขาเปลี่ยนนะครับผู้ประกอบการชิ้นส่วนเราก็จะเราก็จะไปกับเขาได้ ถ้าเขาเปลี่ยนนะครับอันที่สองจีนที่มาเนี่ยเราต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เขาไม่เอากองทัพมาทั้งหมด
ครับ
เราต้องเจรจานะครับเราต้องเจรจาต้องใช้เงื่อนไขต่างๆให้เกิด
ครับ
joint venture ให้เกิด know how ไม่ใช่มาใช้แรงงานอย่างเดียว และอันที่สามหัวใจที่สำคัญเนี่ยอันนึงเราต้องเราเราเราต้องไม่ลืมว่าหนึ่งในความโดดเด่นของบ้านเราเนี่ยคนไทยเนี่ยมีลักษณะที่เป็นสังคมเปิดรับอะไรได้ง่าย
ครับ ครับ ครับพี่
บานแรกจะต้องเปิดที่ได้ก่อนคือเราต้องมีความพร้อมของคน
ครับ
เราต้องพร้อมตั้งแต่บริการการซ่อมการผลิตนะครับทั้งหมด แต่ทีนี้ความพร้อมทั้งหมดเนี่ยความท้าทายมันอยู่ตรงนี้ครับคุณเวล
ครับ
ในอุตสาหกรรมยายานยนต์ยานยนต์เนี่ยซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีความมั่นคง และเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเสาหลักของหลายประเทศนะครับ
ครับ
ประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นเพราะเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงนะครับมีรายได้ดีมีผลตอบแทนดีมีเงินเดือน อดีตที่เป็นแบบนั้น แต่พอปัจจุบันพอเป็นไฟฟ้าแล้วเรื่องราวมันยาก เพราะว่าตัวเลขทั่วโลกเหมือนกันหมด
อืม
องค์ความรู้หรือพื้นฐานของบุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบุคลากรที่มีความรู้
ครับ
มีทักษะในเรื่องของวิศวกรรมเครื่องกล
อืม
หรือช่างยนต์ สามส่วนที่เราพูดถึงเนี่ย มอเตอร์ power electronic แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมันใช้ศาสตร์ของวิศวกรรมไฟฟ้า
ครับ
เป็นอาจจะมีเคมีนะครับ เป็น chemical electrical นะครับ
ครับ
เอ่อซึ่งพวกนี้องค์ความรู้ตั้งแต่พื้นฐานทางฟิสิกส์ พื้นฐานทางวิศวกรรม พื้นฐานคณิตศาสตร์มันอีกตระกูลหนึ่งเลยกล่าวคือตอนนี้เราเผชิญกับสภาวะที่ทหารที่เรามีกองทัพที่เรามีที่เขาเราเคยรบเก่ง สนามรบที่เราเผชิญมันใช้กองทัพอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เรามีทหารอยู่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้
ครับอืม
คำถามก็คือเราจะเปลี่ยนจากกองทัพเดิมเนี่ยมาเป็นกองทัพแบบใหม่เนี่ยทำอย่างไร อาจจะมีสาม
อืม
choice choice นี้อาจจะทหารเดิมเนี่ยมาเปลี่ยนที่เราเรียกว่า reskill อันที่สองก็คือว่าก็เร่งสร้างทหารใหม่ซะไปเปลี่ยนหลักสูตรในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยเทคนิคต่างๆสร้างทหารใหม่ขึ้นมา
อืม
อันที่สามบางคนคิดง่ายหน่อยก็คือ
ครับ
import เข้ามาเลย เอาผู้เชี่ยวชาญต่างชาติเข้ามาเลย
อา
การจ้างผู้เชี่ยวชาญเข้าเอามาเนี่ยจ้างมาเป็นครูฝึกทหารได้ครับ แต่ไม่ใช่จ้างเข้ามารบ ตอบโจทย์ก็คือว่านี่คือความท้าทายครับของคุณอาเวลความท้าทายในการพัฒนาบุคลากรของเรา เพื่อให้เราเนี่ยมีความสามารถในการดำรงไว้ว่าว่าเราเป็นฮับของการผลิต ไม่ใช่ฮับของการซื้อ
ยานยนต์ อาครับ
นะครับ ทวนนะครับอันที่หนึ่งเราต้องดึงเพื่อนของเราให้ผลิตในเมืองไทยให้ได้
ครับโอ
แต่เพื่อนของเราต้องเปลี่ยนมาผลิตยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ ครับ
สองเพื่อนใหม่ของเราที่เข้ามาเนี่ยอย่ามาทั้งกองทัพได้ไหมนะครับมาแล้วก็มาเอาผู้ประกอบการไทย
ครับ มาเอาทรัพยากรใช้ไปนะครับ
และเรื่องสุดท้ายเราต้องมีกองทัพของเราเอง เราต้องมีบุคลากรของเราเอง ซึ่งในบุคลากรเนี่ย
ใช่ ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นวิศวะเครื่องกล วิศวะช่างยนต์ เป็นวิศวะอุตสาหการ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรในเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่า
อืม เป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดผมว่าตั้งแต่คุยกันมานะพี่
มัน เป็นเรื่องหนึ่งที่สุดเพราะว่าเรื่องของการกระตุ้น demand เนี่ยมันเกิดแล้วครับ นะครับแล้วก็คอขวดที่ที่เคยมีที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็น
ครับโอเค
infrastructure ต่างๆ เรื่องของ charging station เนี่ยมันถูกมันถูกแก้ไปเยอะแล้วนะครับ ปัญหาคลี่คลายไปแล้ว เรื่องของพิกัดภาษีก็คนรู้แล้วนะครับกำลังแก้กันแล้ว
อา ครับ
เรื่องของบุคลากรของคนเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังเป็นปัญหาที่อยู่ใต้น้ำใต้ดินอยู่นะครับเป็นปัญหาที่เรายังไม่ตระหนักยังคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่ไม่เป็นภาพเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นในเวทีนี้นะครับสิ่งที่ที่อยากจะชักชวนให้คุณเบลมาร่วมในการปรับสถานการณ์คืออันที่หนึ่ง
โอเค
ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ทุกคนตระหนักให้ความสำคัญมันก่อนสองไม่ให้เกิดความสับสนว่าเอ๊ะจริงๆ
ครับ
upskill ไม่ยากหรอกเราเปลี่ยนง่ายๆเนี่ยคืออยากให้มันมีความสับสนให้เข้าใจสถานการณ์จริงๆว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และเรามีทางเลือกกี่ทางเลือกแต่ละทางเลือกเนี่ยส่งผลกระทบต่อเรายังไงอันที่สามเนี่ย
ครับ
พอเราตระหนักแล้วเราเข้าใจแล้วเราต้องช่วยกันขับเคลื่อนครับ และในการขับเคลื่อนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องต้องทำบทบาทตัวเองต้องเอาทรัพยากรของตัวเองมาใช้เราไปให้เอกชนขับเคลื่อนเองไม่ไหวครับทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
คือเงินทั้งนั้นทั้งหมดคือเวลาทั้งนั้น
ดีครับพี่
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องช่วยกันครับ
อันนี้ วันนี้เรามาคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่าเราจะปูภาพว่าวันเนี้ยปัจจัยที่เราจั่วหัวกันมาเรื่องของค่ายรถไฟฟ้านะจากจีนที่กำลังเข้ามานะครับ ทำยังไงที่เราจะให้ถูกกินรวบเนาะ อย่างที่สำคัญแหละ คือการเข้ามาในเชิงธุรกิจหรือไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามมันคือการ ใช้ทรัพยากรบ้านเรา ฉะนั้นวันนี้มันต้องกลับไปที่ว่าวันนี้ทหารเราพร้อมไหม คนของเราพร้อมไหม ถ้าเราไม่พร้อมในยุคนี้เราไม่ได้รบกันด้วยใช้อาวุธอีกแล้ว สิ่งที่เราจะรบกันคือเศรษฐกิจในประเทศและทรัพยากรที่ใช้นะครับ ฉะนั้นถ้าวันนี้คนเราไม่พร้อม เราก็อาจจะถูกกินรวบได้นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณพี่แจ็คนะครับ ที่มาแบ่งปันนะครับ พูดถึงภาพทั้งสามภาพให้เห็นนะว่าเราจะเดินยังไงต่อ สำหรับเพื่อนๆกันไหนนะที่ดูคลิปนี้นะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบนะครับ สามารถกดไลค์กดซับแล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะ หรืออาจจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ตื่นตัวนะครับ ว่าวันนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว ความต้องการทุกอย่างมันเกิดหมดแล้ว เหลือแค่เตะนะครับ แล้วก็เริ่มเกมกันว่าเราจะเริ่มเกมกันเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณพี่แจ็คอีกครั้งนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่า